สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดวันนี้นะครับก็ถือเป็นช่วง กลางสัปดาห์ของเดือน ธันวาคมนะครับกลางเดือนนะครับใกล้เข้าสู่กลางเดือนแล้วก็วันนี้เป็นวันพุธกลางสัปดาห์ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ราคามันในช่วงนี้นิดนึงนะครับก็หลังจากที่มีการวิเคราะห์ในส่วนของแนวโน้มและก็ทิศทางนะครับ มาดูข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆในเรื่องของราคามันสำปะหลังนะครับ ไปเริ่มกันที่ราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับ ประจำสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับของเดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถ้าดูจากข้อมูลของสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะเห็นว่าทิศทางของราคาแป้งมันสำปะหลังยังคงลงต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของราคาส่งออกแล้วก็ราคาภายในประเทศนะครับโดยช่วงกลางพฤศจิกายนอยู่ที่ สิบห้าบาทสามสิบ ส่งออก สี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ พอช่วงปลายเดือนอยู่ที่ สิบห้าบาทสามสิบ แล้วก็ส่งออก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ยังนิ่งอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอช่วง ต้นเดือนธันวาคมลงแรงนะครับเหลือ สิบสี่บาทแปดสิบ นะครับ ในส่วนของราคาภายในประเทศราคาส่งออก สี่ร้อยหกสิบเจ็ด สี่ร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับในขณะเดียวกันในส่วนของในช่วง สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคม ราคาภายในประเทศ สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ราคาส่งออก สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน เพราะฉะนั้นถ้าดูจากทิศทางของ แป้งมันสำปะหลังตรงนี้ราคายังคงลงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งแน่นอนจะส่งผลกระทบต่อหัวมันสดนะครับหัวมันสดก็น่าจะลงต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ ผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ มาดูข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยเช่นเดียวกันนะครับมีทิศทางเดียวกับ ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถ้าดูในช่วงปลายพฤศจิกายนนะครับ สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม จาก สิบสี่ บาทนะครับช่วงกลางเดือน สิบสี่บาทเจ็ดสิบ นะครับกลางเดือนพฤศจิกาแล้วก็เหลือ สิบสี่บาทห้าสิบ นะครับส่งออกก็คงที่อยู่นะครับ แต่พอหลังจากนั้นช่วง กลางธันวานะครับท่านผู้ชมประมาณสัปดาห์ที่สองนะครับไม่ถึงกับกลางธันวาเลยทีเดียวก็คือสัปดาห์นี้ ราคาร่วงลงมาอยู่ที่ สิบสี่บาทสามสิบ นะครับในขณะเดียวกันราคาส่งออก ก็ ร่วงลงมาแรงนะครับร่วงลงมาแรงทีเดียวนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ นี่คือทิศทาง ราคามันสัปดาห์นี้นะครับ สถานการณ์ราคาวันนี้ยังคงมีโอกาสที่จะลงต่อได้อีกนะครับถ้าดูจากปลายทางก็คือในเรื่องของการส่งออกโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการแปรรูปมันสำปะหลังนะครับก็คือราคายังคงมีแนวโน้มที่จะถอยลงต่อเนื่องนะครับ ส.เกษตรวันหยุดฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรโดยเฉพาะมันสำปะหลังนะครับที่เป็นข้อมูลเรียลไทม์ สามารถที่จะเข้าไปกดติดตามเพจส.เกษตรวันหยุด Official นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีเรื่องราวที่อัปเดตนะครับข้อมูลเรียลไทม์นะครับไม่ว่าจะเรื่องรายละพันหรือเรื่อง ราคาสินค้าเกษตรทุกชนิดนะครับ ฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดติดตามนะครับส.เกษตรวันหยุดมีคำว่า Official ด้วยนะครับก็ส.เกษตรวันหยุดเฉยๆโดนแฮกไปยังไม่สามารถเอากลับคืนมาได้นะครับก็จะมีเรื่องราว เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งทำให้เรารู้ว่าราคามันต่ำสุดตอนนี้อยู่โซนไหนนะครับ มาดูข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับราคาในช่วง วันสองวันนี้นะครับในส่วนของราคาหัวมันสดนะครับชลบุรีราคาถอยลงต่อเนื่องนะครับสองบาทห้าถึงสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ระยองนะครับสองบาทสิบห้าถึงสองบาทยี่สิบห้านะครับ ราคาสีแดงก็คือแสดงให้เห็นว่ายังคงเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับระยองสองบาทสิบห้าถึงสองบาทยี่สิบห้าฉะเชิงเทราสองบาทสามสิบห้าถึงสองบาทยี่สิบนะครับคงที่ สระแก้วสองบาทสิบห้าถึงสองบาทยี่สิบห้านะครับ นครราชสีมายังคงร้อนแรงไม่หยุดก็คือลงต่อเนื่องนะครับ สองบาทห้าถึงสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ส่วนกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นราคายังนิ่งอยู่นะไม่ถึงกับขึ้นนะครับถ้าอัปเดตข้อมูลเรียลไทม์ตอนนี้บางพื้นที่ขยับลงด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะโซนขอนแก่นตอนนี้ก็คือขยับลงนะครับ ราคาเรียลไทม์ตอนนี้ขยับลงเช่นเดียวกับอุดรธานีบางจุดนะครับราคาก็ขยับลงนะครับราคาโรงแป้งนะครับ นี่คือภาพรวมข้อมูลก่อนที่จะหยุดวันที่สิบนะครับวันที่เก้า ข้อมูลอัปเดตวันนี้น่าจะลงต่อนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของราคา มันเส้นนะครับราคามันเส้นยังอยู่ที่ห้าบาทแปดสิบนะครับชลบุรีบ้านบึงเนินหินห้าบาทหกสิบห้านะครับ แล้วก็นครหลวงพระนครศรีอยุธยาลงต่อเนื่องนะครับห้าบาทห้าสิบถึงห้าบาทหกสิบนะครับต้องไปลุ้นว่าจะหลุดห้าบาทเมื่อไหร่นะครับในส่วนของมันเส้นถ้าหลุดห้าบาทก็แนวรับสี่บาทต่อนะครับตอนนี้แนวรับอยู่ที่ห้าบาทนะครับ ถ้าราคาหน้าโกดังรับซื้อเท่านี้นะครับ ราคาหน้ารับซื้อหน้าลานก็อาจจะ ตกลงไปอีกนะครับอาจจะไปถึงสี่บาทแล้วในช่วงนี้นะครับ ลพบุรีนะครับห้าบาทสี่สิบนะครับต่อกิโลกรัมนะครับถ้ารู้ถ้าดูในส่วนของราคาข้อมูลตลาดไทยนะครับมันเส้นราคา เอฟ โอ บี พร้อมส่งมอบนะครับ หนึ่งพันเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อยห้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับแป้งมันสามร้อยเก้าสิบห้าถึงสี่ร้อยห้าสิบนะครับจะเห็นว่าราคาแป้งมันตอนนี้ต่ำสุดนะครับหลุดสี่ร้อยไปแล้วนะครับ หลุดสี่ร้อยเหรียญไปแล้ว เพราะฉะนั้นราคาส่งออกยังมีแนวโน้มดิ่งต่อเนื่องครับ แน่นอนก็จะส่งผลกระทบต่อ หัวมันสดที่พี่น้องเกษตรกรที่จะขายได้หน้าลานนะครับ นั่นคือสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงของในช่วงนี้นะครับ มันสำปะหลังเรา ใช้ในประเทศน้อยนะครับเราอาศัยพึ่งพาการส่งออกนะครับเราพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักโดยเฉพาะ การส่งออกจะไปยังประเทศจีนเป็นหลักนะครับ ซึ่งแน่นอน พอราคาส่งออกต่ำนะครับก็จะส่งผลกระทบ ต่อพี่น้องเกษตรกร ชาวไทยอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ราคาปลายทางก็คือค่อนข้างจะต่ำนะครับถ้าดูจากกราฟตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับราคา ราคาส่งออกของ เดี๋ยวดูราคาส่งออกของ ตรงนี้เป็นราคาส่งออกแป้งมันสำปะหลังนะครับ ราคาจากต้นปีห้าร้อยหกสิบแปดเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับตอนนี้ถอยลงมาเรื่อยๆตอนนี้บางพื้นที่หลุดสี่ร้อยไปแล้วนะครับเป็นสามร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนก็จะส่งผลต่อราคา หัวมันสดภายในประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็เป็น ประเด็นหลักนะครับเป็นปัญหาในส่วนของเรื่องราวทิศทางนะครับของมันสำปะหลังนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคมนะครับ ก็อัปเดตข้อมูลนะครับสรุปนิดนึงทิศทางภาพรวมยังเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับระยะสั้นก็คือในโซนทางด้านเมืองหลวง ของประเทศไทยเมืองหลวงมันสำปะหลังของประเทศไทยก็คือจังหวัดนครราชสีมามันสำปะหลังออกเยอะนะครับในขณะที่โซน ในขณะที่ระยะยาวนะครับราคาส่งออกยังคงไม่ฟื้นนะครับยังคงมีทิศทางขาลงต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแน่นอนก็จะส่งผลต่อราคาหัวมันสดนะครับมีโอกาสที่จะลงต่อได้เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ